ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้ครับ พี่ครับผมสนใจทดลองใช้บอทเทรดแต่ผมทุนน้อยต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่ต้องการเข้ากลุ่มวัยรุ่น 5 วิและใช้โปรแกรม Autobot นะครับซึ่งมีโปรของเราฮะคือฝากขั้นต่ำ350 สามารถใช้ฟรีได้นะครับวันนี้จะบอกว่าเรายังไม่จำเป็นจะต้องคิดถึงการใช้ทุนจริงเท่าไหร่ครับแค่เราครับได้มีโอกาสใช้บอทเนี่ยไปทดลองก่อนก็ดีกว่านะครับทำยังไงไปดูกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าโบรก Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับและผมก็จะแซงเหมือนว่าเพิ่งฝากเงินไป350สำหรับเพื่อนใหม่นะครับวันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Auto Fund Bot Your Choice เป็นต้นแบบให้ดูนะฮะว่าเราสามารถทดลองฝึกเทรดโดยการใช้ Autobot ก่อนจากบัญชีทดลองนะครับมาดูครับเมื่อเราฝากเงินแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสใช้ Autobot แล้วนะครับหลังจากนั้นครับเรามาฝึกใช้บัญชีฝึกหัดก่อนครับยังไม่ต้องใช้ทุนจริงนะฮะถ้าเรายังใหม่อยู่นะครับมาดูครับก่อนอื่นครับเราก็ไปตั้งค่า Auto Fund Bot ก่อนนะฮะเช่นกราฟ5วิสัญญา5วิอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็กดเปิดประวัติการซื้อขายครับแล้วก็กดตั้งหน้าเทรดไปครับอย่างนี้นะครับแล้วให้โปรแกรมเนี่ยได้ทดสอบแล้วก็เซตค่าให้เราก่อนนะครับ อันนี้คือเราแซงเหมือนเป็นคนใหม่เลยนะครับแล้วก็เพื่อนใหม่เนี่ยทำแบบนี้เลยนะอย่าเพิ่งใช้บัญชีจริงนะผมเตือนไว้ก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นครับ เราอาจจะ set pattern ครับว่าเนี่ยจะเซตเป็นแบบ ทายเป็นเขียวล้วนละกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะกดโอเคไปนะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับเราก็กดเช็คครับเพื่อให้บอทเนี่ยได้เช็คกราฟนะฮะว่าแม่นหรือเปล่านะครับกดเช็คก่อนฮะ ให้เวลาเขาประมาณสัก3วินะครับเพื่อให้เขาเช็คครับ เนี่ยนะฮะก็เป็นบัญชีฝึกหัดไปนะฮะแบบนี้นะครับ กดอย่างนี้ไปนะฮะ รอดูก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันทดสอบเทเราละนะฮะดูว่าชนะไหมชนะถูกต้องครับกดถูกต้องไปนะครับคราวนี้ครับ ถึงเวลาไฮไลท์สำคัญละนะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าทุนตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเขียนว่าเป็นหมื่นดอลลาร์นะครับให้เรามองว่าเรามีทุนหมื่นบาทแล้วกันนะครับหรือว่ามีทุน 5,000 ก็ได้นะครับและเพื่อนเนี่ยก็แซงเหมือนว่าเราใช้บัญชีเนี่ยเป็นบัญชีจริงในการฝึกเทรดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมอาจจะฝึกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้แบบเทรดแบบ martingale นะแล้วก็เอากำไรต่อไม้ที่10 บาทก่อนนะยกตัวอย่างนะครับแล้วก็กดโอเคไปปุ๊บนะฮะขั้นต่ำ30นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นดอลลาร์นะครับแต่ให้เราแซงว่ามันคือเงินบาทนะครับ30 บาทกดโอเคไปนะครับอัตราจ่ายที่88ไหมตามนี้เลยกดโอเคไปนะครับผมจะเอากำไรสัก200แล้วกันนะฮะสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะวันนี้ในการฝึกเทรดนะครับ นี่นะฮะเอา200นะครับนะกำไรมาได้10 บาทนะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าได้ไหมนะครับกดโอเคไปครับตัดขาดทุนกี่ไม้ดีนะฮะสมมุติว่าเรามีทุน10,000นะครับลองดูฮะว่า8ไม้ใช้ทุนเท่าไหร่ครับ ลองดูครับ8ไม้ใช้ทุน 8,000 โอเคไหมนะครับหรือว่าจะเอาแค่7ไม้ก็พอนะครับ7ไม้ก็ได้ 4,000 นะครับเอา7ไม้แล้วกันนะฮะแก้ใหม่นะครับสมมุตินะเพื่อนใหม่นะฮะอาจจะต้องเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมเซตใหม่นะครับเอาเป็น10บาทนะครับและหลังจากนั้นก็88นะครับเอาเงินสัก200นะครับแล้วก็ใช้7ไม้นะฮะ ใช้7ไม้พอนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะก็ฝึกได้นะครับเนี่ยฮะ 3,700 ก็ประมาณ 4,000 ก็โอเคนะครับมีสัก2พอร์ตก็โอเคอยู่นะฮะลองฝึกดูก่อนนะฮะเพราะเป็นบัญชีทดลองนะและถ้ามั่นใจค่อยใช้บัญชีจริงแล้วก็ทุนจริงในการเทรดนะครับนะยังไม่ต้องใช้ทุน350ในการเทรดนะเพราะว่ามันเดินมาได้น้อยมากนะครับเอาบัญชีทดลองก่อนฝึกก่อนอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกเลยนะครับ โอเคนะฮะใช้ทุนประมาณ 3,700 นะครับโอเคนะครับก็กดเริ่มลงทุนเลยครับ แล้วก็ให้บอทเนี่ยลองเทรดดูครับว่าถ้าเรามีเงินประมาณ 5,000 นะครับแล้วก็เอากำไรที่200เนี่ยรอดไหมให้มันเทรดก่อนนะฮะยังไงฮะมันก็แซงเหมือนว่าเราเทรดบัญชีจริงเลยครับครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งไม้หนึ่งเนี่ยมันจะลงที่30ก็จะได้กำไรเร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่า200ไหวไหมอย่างเงี้ยครับเพื่อนฝึกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่ามันรอดไหมถ้ารอด ก็ค่อยมั่นใจและค่อยใช้บัญชีจริงนะฮะย้ำนะฮะว่าการเทรด Blitz เนี่ยเสี่ยงเสียเงินต้น 100% เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่มั่นใจห้ามลงทุนนะฮะสำคัญมากก่อนอื่นต้องทดสอบจากบัญชีทดลองก่อนนะครับจะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้กำไรเราได้แล้วเนี่ยประมาณ79บาทแล้วนะฮะ ตอนนี้105แล้วนะผมเอากำไร200นะมันถูกไหม1รัวๆนะครับ ตอนนี้นะฮะ ไปได้ดีครับไปได้ดีครับ อย่างเงี้ยครับก็ฝึกกันไปก่อนก็ได้นะครับและไม่มั่นใจค่อยถ้ามั่นใจก่อนแล้วค่อยลงทุนจริงนะครับ ไม้1เสียแล้วฮะไปไม้2ต่อนะครับ เอาแบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับฝึกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนท่านใดที่เป็นเพื่อนใหม่ที่ยังไม่มีพอร์ตและก็สนใจ Auto Fund Bot นะฮะหรือว่า Auto Bot ของกลุ่มวัยรุ่น5วิสามารถทักได้ที่ LINE @nntd014 ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ นะฮะโอเคครับลุ้นต่อครับลุ้นต่อนะครับ ได้ไหมฮะ นะครับก็มาเรียนรู้กันครับมาเข้ากลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็มาฟังไลฟ์ผมทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับจะได้มีความรู้ก่อนนะฮะสำคัญคือทุนไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ต้องมีความรู้อันนี้สำคัญมากจบแล้วนะนี่นะครับก็ใช้เวลาแค่ประมาณ2นาทีนิดๆเองนะครับก็สามารถทำกำไรได้ที่200เรียบร้อยไปไกลสุดแค่2ไม้เองเพราะฉะนั้นเวลาการฝึกโดยการใช้ Auto Bot ก็ให้ใช้บัญชีลองทดสอบเทรดก่อนนะครับย้ำนะฮะว่าการเทรด Blitz เนี่ยมีความเสี่ยงเสียเงินต้น 100% เพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนไม่มั่นใจให้ใช้บัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ